มันมีปลาไหมคะหิวมากๆ วันนี้ลิต้าจะลุยอยุธยา รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลิต้าก็มาที่อยุธยาอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะที่ ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองนะคะ
บรรยากาศ
บรรยากาศคือสวยมากๆเลยนะคะ แค่เห็นจากภายนอกนะคะก็สวยแล้วภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะลิต้าคิดว่าน่าจะอร่อยมากๆแน่เลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้เนี่ยก็รับคนละครึ่งด้วยนะคะโครงการคนละครึ่ง
มีขนมหวานด้วย
และนี่นะคะก็จะเป็นขนมหวานนะคะ นี่ขนมหวานต่างๆ มีน้ำส้มมีหลายอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ไปเลย
A few moments later.
ไม่กินกี่ถ้วยแล้วคะ ไม่กินชามเดียว ลิต้าบอกไม่อร่อยลิต้าไม่กินน้อย เขาบอกว่า
วิวดีมาก
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่อร่อยลิต้าไม่กิน แต่ตอนนี้ลิต้ากินไปแล้วสองแสดงว่า
อร่อยมาก
ไม่เคยลองต้องมาลองนะคะบรรยากาศดีมาก
นี่ฟังหมามาพูดนะคะทุกคน
ไม่เคยลองต้องมาลองนะคะบรรยากาศดีมาก
อยู่ในกล้องพี่แอมหน้าบานมากเลย
ยกสูงยกสูงแต่พี่แอมอ้วนอืม
ยกสูงสูงพี่แอม
อืม เอากินลูกชิ้นนี่
ลูกชิ้นจะนุ่มไหมคะ
อืม กลัวอ้วนมากเลยค่ะอืม ไม่นานดูนู่นนั่งกินอยู่มีเรือผ่านด้วย
อร่อยมาก
ดูเขาพายเรือไม่ต้องออกแรงเลย
พอไหมคะ
น้ำไหล
ลิต้ากินพริกแค่นี้
ใช่แต่ตอนกลับไง
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเผ็ดนะ
ตอนไปยังไม่กลัวกลัวตอนกลับกลัว
พอยังพอแล้วเดี๋ยวเผ็ด
พายไม่ไหว
สู้น้ำไม่ไหวเพราะเราไม่ค่อยได้พายอ่ะ
นี่ดูสีก๋วยเตี๋ยวลิต้า
แซ่บแซ่บ ไม่แซ่บไม่ทาน
เดี๋ยวก่อนนะ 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 เรามาคุยกันก่อนว่าทั้งหมดเนี่ย ไทย พี่แอมกินถ้วยเดียวเองนะ
ริต้าก็กินแค่ถ้วยเดียว
เนี่ยพี่แอมกินถ้วยเดียว
กินไหม
แม่เอิญกินถ้วยเดียวริต้ากินถ้วยเดียวอ้าว แล้วเนี่ยใครอ่ะ
เทจากตรงนี้มารวมถ้วยเดียวกันหมดเลย
ใช่
อ่าหลักฐานมีให้เห็น
สองสี่หกแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามถ้วยค่ะคุณ
เดี๋ยวเรากินอิ่มแล้ว
อืมอืมกากหมูกระเด็น
เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะอันนี้เรามาถึงแล้วเรากินก่อนเลยเพราะว่าริต้าหิวมาก
หิวมากๆ วันนี้ลิต้าจะลุยอยุธยา
เดี๋ยวกินอิ่มแล้วริต้าพาไปทัวร์
เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปทัวร์
นี่ลง
ค่ะ
ไป
ลงลงลงเรือแล้วนั่งดีๆนะไม่ได้ใส่
นี่เอาได้เลย อันนี้คือมุม
ลูกชิ้น
บาร์น้ำลูกชิ้นปิ้ง
อันตรงนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งเหรอคะ
นี่ไงพี่ลูกชิ้นปิ้งเป็นบาร์น้ำลูกชิ้นปิ้งนะคะ นี่ไปเดี๋ยวตามมามุมมุมต่อไป พี่เขาจะให้เราลงเรือพี่ทุกคน พี่เขาจะให้เราลงเรือด้วย
พายเล่นนะคะ
ไปพี่ตาพี่แอมลงได้ไหมอ่ะ คนนี้ลงได้ไหมคะ พี่นาลงไปแล้ว พี่เขาบอกว่าลงได้ค่ะแต่ลงไปข้างล่างเฉยๆห้ามลงเรือ พี่แอมไปด้วยได้ไหมอ่ะ
พี่
ได้หรือเปล่าไม่ได้นะคะ
พี่นา พี่แอมอยากไปด้วยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะโอ
อ่ะพี่แอมนั่งรอตรง้นี้นะ
พี่พายยังไงก็ได้ไม่ให้เรือล่มอ่ะพอ
ไม่ล่มครับ
อันนี้ลิต้าจะไปไหนลูก
ไป พายเรือเล่นนะคะ
บ๊ายบาย
นี่นะคะเรา
ต้า
บ๊ายบายเราสามารถมาพายเรือเล่นกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็พายเรือเล่นได้
อ้าวไป ริต้านั่งดีๆค่ะเอียงข้างค่ะอ่าอย่างนั้นแหละ
กลัวจะล้ม
ไม่ล้มพี่เต้ไม่ยืนนะลูก
ลาเต้
พี่เต้หัน
หน้ามานั่งลงไปเลยค่ะ
เออนั่งไปเลยนั่งงั้นแหละครับ
เมนสี ว้าวบรรยากาศ
เขาทาแลกเกอร์ลูก
เพิ่งทาสีเรือใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เพิ่งทาสีเรือใช่ไหม
บรรยากาศ
มากมันจะเย็นๆนะคะทุกคน
อ่าทายาลงน้ำมันไม่เฉยครับ
นี่ มันเคยพังเหรอคะอันนี้
อ่าตอนนั้นมันหลุด เพิ่งจะซ่อมใหม่
อ๋อ
สวยเลย
เคยขี่แล้วเรือคว่ำไหมคะ
<laughs> ไม่คว่ำนะ
ไม่คว่ำหรอกลูก
ถ้าเกิดว่าพายเรือไม่เป็นคือคว่ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตายแล้วถ้าหนูพายเรือไม่เป็นแล้วพายพายเล่นอย่างนี้ได้
หนูก็จะวนไงถ้าหนูพายเป็นเรือมันก็จะหมุนหมุนหมุน
ยัง
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ลิต้ากินไปกี่ชามครับ
สองชามค่ะ
โอ้โห
อันนี้ตรงไปไหนคะเนี่ย
เอ่อออกไปจะไปออกแม่น้ำป่าสัก แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาพายแค่ตรงกลางๆทาง แล้วเดี๋ยวจะวนไปทางกลับนะครับ
มันมีปลาไหมคะตอน
ปลาเมื่อก่อนตอนแรกมีนะ
มันก็มีอยู่นี่ในนี้มีจระเข้ไหมคะ
จระเข้ไม่มี
จระเข้ไม่มีปลาตรงร้านพี่เขาก็มีนะ
ใช่เวลาอาหารปลาลงไปมันก็จะ
ใช่เมื่อกี้เห็นมีขึ้นมาอยู่
น้ำลึกไหมคะนี้
น้ำน่าอยู่ประมาณสักสองเมตร
ลึกลูก อันนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ พี่ลาเต้เป็นไงบ้างครับ
ดี
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบเหรอครับแดดร้อน
กลัวเรือคว่ำ
ไม่ข้ามหรอกเรือลำใหญ่อยู่
อันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนนะ
น้ำหนักเยอะๆจะลงไหมคะ
น้ำหนักเยอะก็จะ
พายยากหน่อย
น้ำจะเข้าข้างๆ
ใช่
เวลาลงเรือก็ต้องลงให้ balance อยู่กลาง
ต้องก้าวอย่างนี้ก้าวตรงนี้ไม่ได้เพราะเรือมันจะพลิกคว่ำ
ถ้าเราลงเหยียบตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะ มันไม่มีกระดูกมันก็จะแบบทะลุได้เพราะมันมันบาง
ใช่ อันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนนะลูกลิต้าบอกอีกที
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองนะคะ คือบรรยากาศดีมากแล้วเราเนี่ยก็สามารถมา กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาท่องเรือได้ด้วยนะคะ คุณลุงเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อันนี้คุณลุงเจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศดีมาก
ลิต้ากลัวเหรอลูกไม่กลัวหรอกลูก
อันนี้คือบรรยากาศรอบร้านนะคะ
หนูนั่งแบบนี้มันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกนั่งนะนั่งเถอะมาตรงกลางหน่อย
กลางแล้วเรือมัน
อ่านั่นแหละ
อุ้ย
ถ้านั่งไม่ตรงกลางเรือมันจะเอน
จะโละมันเหมือนจะ
ไม่ลงหรอก
นี่เนี่ยที่พายเรือพาหนูไปไปเที่ยวพี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยจ้ะ
อันนี้คือพี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรือในคลองมาอยุธยาแวะเข้ามาชิมได้นะครับ
ค่ะ อ่า
อร่อยมากๆเลยนะ
ริต้า confirm ไหมคะ
confirm โดยริต้าเอง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่เขาที่พาน้องทัวร์ค่ะ
อ้อมไปแล้วก็เข้า
นั่งนี่ค่ะทุกคน มามา นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวในคลองนะคะ นะคะ ให้เราได้เดินเล่นบนสะพานกันด้วย คือบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มาอยุธยาห้ามพลาดนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องริต้าริต้าเพลงรถตุ๊กๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย